สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ หลังจากที่เราไปกราบนมัสการพระธาตุโพนมาแล้วนะครับ ขากลับโชเฟอร์พาจอดตลาดนะครับ อยู่ที่ แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับ เป็นตลาดที่ขายของป่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้ทีมงานอาจารย์สามารถฝ่ามือพระกาฬก็เข้ามาด้านในแล้ว นี่บรรยากาศภายในตลาด เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้คือตลาด ตลาดนี่อยู่เมืองหยังครับนี่
เมืองไซโพทอง
ไซโพนทอง
ไซโพทอง
ไซโพทอง แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวครับ โอ้ นี่อันนี้บรรยากาศ ของตลาด เขาเอิ้นตลาดหยังครับนี่
ตลาดดงหมากไฟ
ตลาดหยังเกาะ
ดงหมากไฟ
ดงหมากไฟ ตลาดดงหมากไฟ นี่เราไปทางนู้น ดูอาจารย์สามารถซื้ออะไร โอ้อันนี้
เอานะแม่นี่
จิโปม จิโปม
เจ้าใคร
มาดูจิโปม อาจารย์ซื้ออันนี้บ่จิโปมนี่บ่ โอ้ทางนี้
จระเข้
มาดูจระเข้โอ้ นี่
จระเข้ยังไม่ตายด้วยนี่
แลนแลน
คือหนูเนาะ
แลน
นี่อ้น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 
โอ้โหเลยวะ
อันนี้ ตุ่นอ้น
โอ้
โอ
น่ารักเลยวะ
เรานอนรับเดี๋ยว
้
น่ารักเลยวะ
ตุ่นอ้น
อันนี้บางกว่านี่ บาง
อันนี้เขาเอิ้นอ้นบอกครับ บ่แม่นตุนเด้นี่อ้น
นี่บาง
ตุนตัวนี้ตัวนี้
ตุนมันจะตาตีบอ้นจะตากลม
โอ้ใหญ่กว่า
โอ้
มันเห็นเหรอ
บ่อีหยังมัน
หางเห็นครับ
หางก็เห็นเหรอ
แม่นบ่
เห็นตัวนี้ อันนี้มันบางเลย
เห็น อันนี้จระเข้ป่า
นี่ตัวมันบาง
จระเข้ป่า
อันนี้บาง
เอาโตเป็นๆอยู่เนี่ยมันดิ้นอยู่ เนี่ยมันดิ้นอยู่นะเป็นๆอยู่
เออนั่นนั่น เออมันตายได้มันไป
แม่น่ารักเลย
อู้หอย
นี่ไหมบ้านเขาก็มี อยู่แถวจังหวัด
หอยหอยหอม
หอยเต่าก็มี
อันนี้หอยโข่ง ซื้อไปเลี้ยงแม่อาจารย์วันชัย นี่หอย นี่มาดูทางนี้ อันนี้คืออะไร อันนี้น้องวัวสดๆเลย นี่เห็ดวัวสด
แมลงครับแมลงครับ
โอ้อันนี้แมงแคงแมงทับ
แมงครับบ้านเรานี่
นี่ไก่ย่วง
เห็ดปวก เห็ดเพาะเห็ดไข่ครับ
ไก่ย่วงกับนี่ มันยังขายอยู่ไหม
ของป่าทาง เมืองลาว ทางนั้นเขาเห็ดหยังเขาขายไก่ แซ่บคือหมักเขียบบ้านเฮาบ่
ละ100 กว่าบาทตัวนี้
<laughs> โอ้ขวดน้ำผึ้งแท้
พึ่งแท้เลย ร้อยบาทร้อยนึง
น้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้ง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนดมกันใส่น้ำตาลบ่นี่อยากได้นะใส่น้ำตาลจังหน่อยนี่อาจารย์อยากใส่น้ำตาลจังหน่อยแซ่บนะเนาะ
ของแท้อยู่บ่อาจารย์
ที่จริงบ่อยากได้ของแท้ดอกอยากให้เพิ่นใส่น้ำตาล
โอ้
อยากได้ผึ้งที่ใส่น้ำตาลน่ะนะ
โอ้บอกมุ่นเอาไว้หายอบ่เป็นหยัง
ไม่หยังก่อนครับอาจารย์ หัวน้ำมัน
น้ำผึ้งหัวม่วนหัวม่วน
โอ้หัวน้ำผึ้ง
อันนี้แท้เด้
หัวน้ำผึ้ง แท้เบิดแท้เบิดเหลือแต่ปลอม <laughs> เว้าเล่นเด้อครับแม่หยอกครับ
ยางมือกัน
โอ้อันนี้ของแท้
อันนี้ของแท้เลยนี่
อันนี้ของแท้
อ๋อปลาไหลเผือกกัน
มีแม่มันอยู่น้ำเลี้ยงเลยตัวนี้ อันนี้มิมหรือผึ่งครับ
ผึ้ง
อันนี้ผึ้งเลยใช่ไหมเนี่ย
ผึ้งหลุมนี่
โอ้ ของแท้เลยนะเนี่ยครับดู ของแท้ของแท้ผึ้ง นี่ยืนยันได้เลยเนาะแม่เนาะของแท้
กินบ้างไหน
กินเลยแหละกินเลย
ผึ้งของแท้
กินได้อยู่
ผึ้งของแท้
นี่ อยากได้อันไอ้ที่ผสมน้ำตาลนะ
ผึ้งของแท้
ต้มน้ำอ้อย
เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ ผักหยังครับนี่ ผักอะไรเอ่ย
ผักกินกับลาบซี่
เขาเอิ้นผักหยังครับแม่
ใบพนม
โอ้เนาะผมบ่เคยเห็น
ยองมากว่ายอง
ยองอะไร
ดมเบิ่ง
โอ้ยองแล้วก็ดมเบิ่ง เป็นผักกับแม่นบ่ครับ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดกระด้างบ่
เห็ดซีด
เห็ดซีน โอ้เห็ดกระด้างเห็ดซีน เห็ดกระด้างเห็ด
หมักกอ
เอามันหยังเกาะ
หมักกอนักกลางโคก หมากธรรมชาติ
หมักกอ
ไปเก็บนักกลางโคก
หมักกอ
ผักบ่ ไม่ไหลนี่ผักอีหินกับผักกระแยง
อันนี้เป็นมัน อันนี้ก็เห็ดซีนบ่ครับนี่
เห็ดลิ้นจือ
อันนี้เห็ดลิ้นจือ เก็บธรรมชาติบ่ครับมา
กกแดงกกดู
มันกินได้บ่ครับแม่จังซี่
กินได้ ต้ม
โอ้
บ้องเหล่าก็ได้ คือผู้หญิงเนี่ยกินเหล้าก็ได้ก็ต้ม
โอ้
ดีเจ็บหัวเข่า
โอ้ครับ เป็นยาพร้อม
แม่
ครับบ่เคยกินครับ
อันนี้ฮะกกอันนี้กกเอียนดอนนี่บ้องเหล่าก็ได้
โอ้
กกเอียนดอน
ครับ นี่แถวนี้ก็เป็นเห็ด
น้ำไม้ไหลเด้อน้ำไม้ไหลเด้อ
อันนี้เห็ดลิ้นจือบ่ครับ อันนี้เห็ดซีนบ่ โอ้
น้ำไม้ไหล
อันนี้หน่อไม้ไล่ครับ อาจารย์สามารถ ทางนี้อะไรเนี่ย คนหุ้มหุ้มอยู่นี่คือเอียง
ญี่ปุ่น
ใส่
เอาอยู่บ้านตัวละบาทเลย
เขาหุ้มหุ้มมันหยังเนี่ย โอ้มาหุ้มจีปม
ตัวละบาทเลยอยู่บ้าน
สองตัวสองตัวพัน
เออ สองตัวพัน มันหยังตัวใหญ่
เราจะขายอยู่90,000
คือกี่บาท คือกี่บาท
พันกับ110 บาท
นี่อยู่นี่
กี่อยู่ในนี่บ่จักโต
90ตัว
อันนี้บอกบ้าน
110ตัว
110ตัว
ขาย 120 บาท
จักบาทครับ ถ้าคิดเงินไทยน่ะ
120 บาท
90,000
มึงก็เอา150 บาทใช่
150 บาทมันแพงโพดเอา120นี่
140 บาท
เขาก็ให้ว่าตัวละ9 บาทนี่แหละ
ตัวอ้วนอ้วนเนาะ
ตัวละพันเนี่ยทุกคน
แถวบ้านผมมันตัวน้อยๆเด็ดครับ
120 บาทในขาย
แมนตัวน้อยๆครับ
ตัวนี้น้อยดำ
อันนี้ตัวอ้วนครับ
ตัวนี้น้อยดำ
ครับ
80,000เนี่ย
ตัวน้อยๆแมน
เขาให้120
อยู่บ้านผมอะตัวน้อยๆดำ
120 บาทถุงหนึงนั่น
ๆเออ
บ้านข้ามบัก
เออเอาน่ะ
ครับ
พอไปได้90
โว้ยจะว่าเขาแลกมือเศร้าจะพูดว่าเขาแลกได้แต่680,000มือเศร้าพันหนึ่ง
ผมตัวอ้วนๆเลย
มันคืนแล้วมันคืน
อันนั้นละคอยก็เลยว่าชื่อ120
มันเป็นลอยๆเท่าไหร่แต่60
ที่ผมตัวอ้วน
เจ้าเอาไปพัน
มันบ่เถอะบ่แมน
อู้อันนี้ต่อ
อันนี้500,000
500,000น่ะ
นี่500,000
โอ้ต่อ500,000ดู
เอาไปทำอะไรเนี่ย
เอาลูก
อันนี้บอกครับ500,000น่ะ
ใช่
คิดเป็นเงินไทยกี่บาท
700 กว่าบาท
โอ้ต่อ
ห้างนี้จักแสนนี่ห้างนี้ ห้างนี้จักแสน
600,000
อันนี้ดิ
อันนี้700,000
อันนี้700,000อันนั้น400,000
ต่อ
จะตอนงาม
มีแต่ต่อลังใหญ่ ๆ สวยๆครับ
สิได้ไปเมืองนอกบ่ได้ยากไปชา
ครับ อยู่ที่ ตลาด เมืองสวรรณเขตนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น อำเภอ มาทาง ธาตุโพนครับ ครับ เลาะตลาด เอาสมาชิกกลับรถกันหมดแล้วเหรอ โอ้เหลือแต่เรา ครับ
ตัวอะไรไม่รู้ พี่ศักดิ์
<laughs> ยังต่อ ที่ผมอยู่
พี่สาวเห็นต่ออยู่ด้วยหนูต่อของได้เลย
ไม่พูดถึงว่า มันตัวอ้วนดิ
ตัวอ้วนครับ ของบ้านเราน่ะตัวเล็กตัวดำ แต่อันนี้ของเขาตัวอวบตัวอ้วนเหมือนไข่ครับ
มันเป็นธรรมชาติของเขาธรรมชาติของเขายังไม่นะ เป็นธรรมชาติดีเลย
เป็นตลาดนะครับอยู่ข้างทาง ทางไปธาตุโพน อยู่ แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับ นี่ครับมีของกินของป่าเยอะแยะเลยนะครับ ดูโชเฟอร์นะครับไปต่อที่ผมไม่รู้ว่าได้ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเห็นต่อแล้วผมจะเดินหนี <laughs> เอาถือไปนู่นแล้ว เดี๋ยวรอดูนะว่าได้ถุงละเท่าไหร่ได้ตัวละกี่บาทกันแน่ จิปมตัวอ้วนอ้วนครับจิปมทางฝั่งลาว ตัวอ้วนมาก
ฮอดมองกินข้าว
ได้ถุงจักบาทครับ
เจ้าให้ไปให้ราคา
เอาผมรีตูนเขาเห็นเจ้าไปต่อเขาข้างใกล้
คอยละ
<laughs> ผมรีตูนเขาแหม เพราะว่ากว่าสิขุดได้ไหมขุดจิปมเนี่ยแหม
ได้มาให้เขา130
โอ้ ผมเห็นแล้วผม
เขาบาทถึงเพิ่นเนี่ยไม่เห็น2 บาท ตัวละบาทต่อจน
โอ้ย
120ผมสิให้มัน100ผม
ผมรีตูนเขา
เจ้าที่ต่อเก่งจะว่าเจ้าหัว
สุดยอดเลยเจ้าต่อแหม จิปมตัวบักใหญ่เนาะตัว
มันคือพี่นะ
ถ้าแม่น
มองนี่อาจารย์ออกไปนี่เดี๋ยวเขานับให้เลยนี่
ครับถ้าแม่นอยู่บ้านผมน่ะเกี้ยงเบิดแล้วบ่เหลือครับนะมีตัวใหญ่ๆจังซั่นอวบๆโอ้
บ้านเขาบ่ยีเป็นนี้
ครับ
ก้นมัน
มันเป็นธรรมชาติของเขา
ผมเห็นเจ้าตอแล้ว ผมรีตูนคนขาย
ปลายังบ่แตก
ผมเคยไปขุดไหมครับไปขุดจิปมนะกว่าผมสิได้ตัวนึงนี่เจ้าว่าโอ้
เดี๋ยวนี้มันตื่นแล้ว
ย ผมบ่เอาเลยเด้อผมว่าผมไปซื้อกินดีกว่าผมว่าสิล่ะ แต่ก่อนอยู่สวนผมก็หลายอยู่ขวยจิปมอะครับ แต่ผมขุดบ่สู้ <laughs> อันถุงนั่นหิวมานั่นจักบาทก็130บ่
ผมซื้อ130ครับ
ได้จักโต
10 บาทแล้วได้กับประมาณ200
อ๋อ ตกตัวละบาทกว่ามันบ่
แม่ตัวละบาท ถุงนั้นมัน60 โต ถุงนั้นมัน120
สมาชิก
แล้วตัวใหญ่
ครับ bye bye หน่อยครับเป็นยังไงบ้างไปกราบพระธาตุมาแล้ว
ดีมาก
ได้แวะตลาดด้วย
แน่ๆวันนี้
ครับมีโชค
มาแล้วก็ถูก
มั่นใจมาก <laughs> มั่นใจมากเรามาพร้อมกับโชคกับดวงนะครับ
รวยรวยรวย
กลับมานะครับ แล้วก็ได้แวะตลาดได้ชมตลาดไปบ้างแล้วนะครับของป่าเยอะแยะเลย กับโชเฟอร์ใจดีเนี่ยครับพาเที่ยวดีมาก เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับโชเฟอร์
081
081
546
546
เพิ่นบ่ได้ย้ายค่ะเพิ่น
2809
2809 ใครจะมาเที่ยวสปป.ลาวก็
อยู่หันล่ะแต่ว่าเพิ่นมาบ้าน
ครับรถ
อาจารย์เต็ม
มาได้เลยนะครับ ติดต่อได้เลยนี่นี่นี่ผมเห็นนามบัตรแล้ว
แม่นครับ
เอา
ถ่ายลงไปเลย
เดี๋ยวจะเอานามบัตรให้ดูเลยแล้วก็แคปเอาเลยนะ
พ่อค่ะพ่อ
แม่น
นี่ของแท้เลยนะ
แม่อยู่ไสจ้า
นี่ดูเลยนามบัตร
มีทั้งไลน์ทั้งเฟซ
มาเลยค่ะจ้ามาเลยมากับพ่ออยู่
เนี่ย ทั้งไลน์ทั้งเฟซนะแคปเอาได้เลยนะ
บ่ได้ค่ะ
นามบัตร
มีคิวแค่มื้ออื่นค่ะ
เที่ยวลาวนี่อยากไปเมืองไหนของสปป.
จ้า
ลาวไปทั่วประเทศครับ ประเทศลาวเนี่ยนะครับอยู่ที่มุกดาหารนะครับ
จ้า
บ้านเจ้าอยู่ไสก็อยู่มุกดาหารบ่
แม่ชื่อหยังเนาะจ้า
โอ้ครับ
ผมอยู่หนองสูงบ้านท่านคุณไม่ผู
อ๋อก็คือ
บ้านเกิด
ทำมาหากินอยู่ระหว่างมุกดาหารกับลาวนี่ประจำเลย
ตำบลใน ครับรู้จักทุกเส้นทางเลยลาวจะไปแขวงไหน
อืม เออ จะไปแขวงไหน
บ่เต็มค่ะบ่ได้รับค่ะรับแต่มื้ออื่น
มาได้หมด
จะไปเที่ยวเมืองเฟืองบอกหรือจะ
ค่ะ
อยากกินอะไร
ไปลาวใต้
ค่ะ
อยากกินหยัง
รับวันเดียวค่ะ
ครับแม่นสัตว์ปงสัตว์ป่าผมพาไปกินเลย
ข่อยสิพาไปกินขอให้เจ้ามีเงินเป็นว่า
ครับ
ยังบ่รับค่ะบ่มีรับค่ะ
<laughs> ใจดีพร้อมครับนี่โอ้สุดยอดนะนี่ติดต่อได้เลยนะครับ
วันที่สอง วันที่สองวันเดียว แม่เอาไหม
โทรมาได้ ทั่วราชอาณาจักรพาเที่ยวสปป.ลาวทั่วประเทศครับ
แม่จะเอาไหมคะ จ้า
ขอบคุณ FC ขอบคุณ
ครับ
อีก๊อกแก๊กก่อนอีก๊อกแก๊กเลยนะ
ครับก๊อกก๊อกนิว
ก๊อกก๊อกนิว
ก๊อกเป็นก๊อกแก๊ก
ครับ
ของ มือหนึ่งของอาจารย์น็อตตี้เขาว่าโอ้ยผมยิ่งไปบ่อยเลยอาจารย์น็อตตี้
เออ <laughs> เอา FC ว่าอย่างนั้นเลยบอกว่ามือหนึ่งของอาจารย์นอตตี้เลยบอก
ว้ายแม่น
อันนี้ก็มือหนึ่งของอาจารย์สามารถด้วยเหมือนกันเลยครับ <laughs> ไม่ใช่นกสองหัวนะครับ <laughs> หัวเดียวครับ หัวใจเดียว
ฮัลโหลจ้า
รักเท่ากัน